แซ่บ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 ทั้งเพชรทั้งแซ่บแซ่บเข้าถึงสวงแซ่บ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 ทั้งเพชรทั้งแซ่บแซ่บเข้าถึงสวงตำไทยตำลาวหายห่วงตำไทยตำลาวหายห่วง สูตรของยายดวงห้วยรสมันก็แซ่บอีหลีตัวล่ะเฮ้ย
ขึ้นกูกำลังขึ้น
ดึงกูดึง
กูกำลังขึ้นเอ๊ย
อืมเล่นเล่นหัว
เอ้ยเอ้
กูขึ้นมาว่ากูขึ้นกูขึ้น
ตัว กระเทย
ยสวยสวย
ไปไปไป
เอ้ย ฮึบ พี่มันชั้นเซียน
ปึ๊บ
เอา กูพูดไปจบจบเมื่อกี้นี้ ให้กูพูด
เฮ้ยขึ้นมา
ให้กูพูดจบก่อน
ขึ้นมาดิ
ยืดเลย
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เริ่มจากศูนย์
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาตกอีกแล้ว เฮ้ยมัน
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยนี่ไงเฮียคนเซียนเขาเล่นกันน้อง
เอ้ ย ดูดูมันยืด
เฮียควงไปสว่านเลยเฮียเฮ้ยขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยยืด
เฮ้ยตอนนี้เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมีหลุมมันมีหลุม
ฮึบนี่ไง
มาเมื่อกี้ยังเดือด
นี่ไง
จะเดือดแบบ โบบะโบบะเลย
ฮึบ
หนีกูสึกหนีไม่ได้ถ้าตี้ใหม่ถึงวิ่งมาพอดีแม่งเอ้ย
ฮึบ อ่ามาแล้วเพื่อน
เอาก่อน
เร็วเร็วเร็ว
มันวิ่งมาจากด้านหลังเราเฉยเลยวะ
เฮ้ย
ฮึบอืม
สวย เอาโอ๊ย
ไปไปเอ้ยเฮีย
เฮ้ย มันตัวไม่ไป
มันขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย
ขอพ้นด้วยนี่พ้นหรือเปล่าวะทำมา
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมากูเหวี่ยงอยู่กูเหวี่ยงมึงอยู่เพื่อน
เดี๋ยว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  ไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
คือปิงใครวะ
ปอน ปอน
เออว่ะ
ปอน
กูแปดสิบ
ปอน
กูเป็นร้อยเลยอ่ะมันคือปิงฮาวายอ่ะ
กูเหวี่ยงมึงอยู่กูเหวี่ยงมึงอยู่
เบ่งกูเบ่งกูเดี๋ยวกูขึ้นไป
โอ้วับวับ
กูแปดสิบเลยเนี่ย
โอ้
เพื่อนลงไหนวะน่ะ เพื่อนลงรายการเหรอ
ไอ้เหี้ยมัน บังคับไม่ได้วะ
ยึดของแท้เลยว่าอย่าละใช่ไหมกูข้าม
โดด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 ไปก่อนโดด
อืมไอ้เหี้ยเอ้ย
เพื่อนกูโซโล่เลยอ่ะคิดว่าไงวะแบงค์
มันโดดไม่ติดวะ
ผมเงินไม่ได้แต่กูข้ามมันกูรอครับ
เพื่อนกูแบบ เอาจัด
นี่ของนี้ ข้างในข้างในมีคนทำข้างในมีของดีว่ะ
แต่โคตรวาร์ปเลยว่ะ
เอ้า ปอมึงดึงมึงดึงกูวะ
วาร์ปมากเลยอ่ะ
เอ้า
จะได้จีเหรอเนี่ย
อ๋อม่วง
เหี้ยนี่ไงสเต็ปสเต็ปนี่ไงโยกปัตตภี
นี่นี่
โยกปัตตภี
เฮ้ย เอ้
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง
ย ไอ้น้อง
ไอ้เหี้ยสเต็ปโยกปัตตภีน้อง
ตอนนี้กระเป๋าแบบ กระเป๋าม่วงเยอะจัด
กลับไปใส่
ไปเร็วเข้า
มันมันจะเน็ตด้วย
เร็วเข้า
เฮ้ยพวกมึงไปเร็วๆดิ
โอ้ย
เดี๋ยวไปดิ
เจอแล้วปะ
ตกไปแล้ว นี่ไงพวกกูมันเซียน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแม่งครับ
กูเพิ่งพูดไปเมื่อ
ไอ้เหี้ย
ครับ
กี้นี่
มันติดที่อะไรอ่ะ
อยู่ครับอยู่
มันติดอะไรวะ
ครับสีม่วงด้วยวะครับอะไรวะ
มึงให้กูพูดจบก่อนได้ไหม
ครับเกาะหรือเปล่า
มันติดอะไรวะ
ไม่บอกบอกของแต่งมีสีม่วงอยู่ น่าเป็นเลเซอร์
เดี๋ยว อื
เอ้ย
นะครับก่อนนี่กู
มัน
ม
อร่อยเลยนะ
ติดอะไรวะ
มันบินตัวเดียวว่ะ มันบินไปแล้วตัวเดียว น่ะไปแล้วตัวเดียว
ตอนไหนวะ
เอาไปว่าเมื่อกี้มันอยู่ตัวเดียวเหรอ
อย่าไป
ไปยังไกลไปนู่นเลย
ไอ้เหี้ย แปลว่าแปลว่าตัวนี้มันอยู่แปลว่าเมื่อกี้มันอยู่ตัวเดียวสัตว์กูก็ไม่ได้ดูเห็นมันครับ ไอ้สัตว์มีตัวเดียวนี่กูน่าจะวิ่งมาเปิดแม่งเลยให้เพื่อน
เร็วเข้า
แล้วแล้วแล้วก็รีบให้เพื่อนมาเลยมาสอย
ไปเอ้ยเอ้ยเกือบตก
ไปเร็ว
เฮ้ยไอ้พวก หยุดเนี่ยมันยืด
ๆไปมันไปก่อนเลยมันไปก่อนนำเลย
เห็นมันครับของระยับเลยวะ
มันครับสีม่วงสองอันอะ กูนึกว่ามันมีแบบหลายคนเนี่ย เนี่ยมีมันคนเดียวเนี่ย
ไปทีเพื่อน ไป
ฮึบ
อ่า
ฮึบ
อ่า
มันบินไปรอบวงทำไมวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไปหาเพื่อนเหรอ
เฮ้ยปุ๊บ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 
เออ <chuckles> มาตอนนี้
ไม่
เดี๋ยว
มาตอนนี้
แน่ใจ
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนหน่อย ฮึบ
เอ
อืม
อเฮ้ย ฮึบอืมอ่า
ฮึบ
ฮึบ ฮึบเฮ้ยสามสิบเมตรแล้ววะ โอ้โอ้โอ้
มีจุด save ไหมเนี่ย
มันติดละ
นี่คือจุดอะไรวะอุ้ย
นี่ไง
กระเป๋าใครเนี่ยเพื่อนมึงมาเอาดิ
มัน
โอเค
กระโดด
ไอ้เหี้ยมันบังว่ะแป๊บนึง
ผมมือ
โว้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 
<chuckles>
นี่นี่นี่
เอานะเอานะ
เอานะเอานะ ฮึบ เอา
อุ้ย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 กูตกกูตกกูตก
ขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยกูอยู่ตรงนี้เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว <chuckles> มามุมก่อนดิ ไปอยู่มุมนั้นเลย
มันต้อง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะให้มัน อ่า
เอานะ
เอานะ
หนึ่งสอง
สองสาม เอ้า ไม่ไปวะ
<chuckles> เดี๋ยวต้องให้กู เดี๋ยวต้องให้กูพุ่งไปแล้วมึงก็กระโดดเดี๋ยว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  เอาใหม่นะ
เฮ้ยแม่งชิบหายละมันมีคนด้านใน
อ่า
หนึ่งสอง
มีคนด้านใน
เอ้า
<chuckles>
อยากไม่กินเลย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมึงไปดิมึงไปดิมึงไปดิเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไปวะ ไอ้มัน เยอะเกินวะ
กูหน่อย
มันเยอะเกิน
เอ้ยเอ้ยเพื่อน
ไอ้
วิ่งออกมาละ
มึงโดดดิ
เอานะหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
สอง
เฮ้ยเกาะฟ้าเฮ้ยเกาะเกาะเกาะฟ้าเกาะขาวเกาะฟ้าเกาะขาวเอง
เดี๋ยว หนึ่ง หนึ่งสอง
อุ้ยเชี่ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
ได้ไหม
เอ้ยอ๋อกูรู้ละกูรู้ละมึงต้องหลบไว้
เกาะขาวตัวหนึ่งอ่ะ
ต้องหลบมุมนั้นไว้
เฮ้ย
หลบมุมหลบมุม
แม่งเอ้ย
กู
มันไม่
นี่นี่นี่
วาร์ปอยู่อ่ะ
สไนด์
นี่นี่
เอาวะ
อืม
นี่กูหลบมุม
เฮ้ยให้ให้เพื่อนไว้ก่อนก็ได้อ่ะ
อ่า อ่ะ ไอ้เหี้ย
อ่ะนะ
หนึ่ง
ก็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 ขาวแตก
สอง
ต้องให้ต้องกูพุ่งไปแล้ว
เข้าทางไหนวะเนี่ย เรามันไหนผ่ามาด้วย
กระโดดพร้อมกันนะ
มันหนีปะ
อ่า
มันมันไม่เคยเข้าอ่ะ
ไปไหน
หนึ่ง
มันก็
สอง
หน้าเต็ม
สาม อ้าว
ไอ้ยังไม่มีคนมันไม่มาหากูเลย
ต้องให้ต้องให้กูกระโดดก่อนนี่หว่า เราต้องยืนแบบคนละมุมไม่ให้ไม่ให้ตัวอันนั้นติดกันอะ
เออ
หมอไม่เอ้ย
อ้าว
นะ
เออ
ก็มองเจ็บ
มันตีนไปไม่ใช่
เฮ้ย
หุ้ย
สวยเฮ้ย
กระโดด
นี่ไง
อื มเชี่ย
นี่คือทางนี้
ขึ้นไงวะ ขึ้นนี่ขึ้นนี่ เอาขึ้นนั่นเหรอ
นี่นี่
ก็มองเจ็บไหม
ฮึบ
กูปิงอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอกูหน่อยรอกูหน่อยรอกูหน่อย้
โอ
เนี่ยฮะ จบเลย
เฮ้ยไม่ใช่
ทางนี้ปะให้มึงนำมึงนำ
น็อกเลยโดนกูรูดซะ
มึงดูด้านล่างนี่
เราไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่ปะ
นี่พี่แฮมบอกของแต่งครบไหวเนี่ยต้องเล่นละ
ฮึบ
ชิปเปอร์ชิปเปอร์
โดด
ขึ้นยังไงวะ
ของแต่งครบมาเนี่ยนี่เนี่ยของเป็นใจต้องใช้
โดดซ้ายปะ
ต้องต่อกันปะ
อาหารนะ
เอาดิ เฮ้ย แล้วมันจะขึ้นยังไงวะ
เดี๋ยวมึงต้องขึ้นไปอ่ะโดดขึ้นไป
นี่ไง มันโดดได้อยู่
ไม่มีกล่อง
ยิงมันตีกัน
สวยเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บ ฮึบ
เออ
ยิงมันตีไม่ได้
นี่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอย่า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 
ฮึบ
ฮึบ
ฮึบ ฮึบ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย ไอ้แม่ง
อย่านะปอนอย่านะ
มาละ
ตก
แล้วกูอยู่ไกลด้วย
ตกมามามาขยับลงมาหน่อย
อ่า
กูอยู่โคตรไกลนะ
ลงมาถอยลงมา เออ
ได้ได้ได้
ได้อยู่
เอ้า
ไปยิงทันอยู่ไปยิงทันอยู่
ฮึบ ฮึบเฮ้ย เอาขึ้นก่อนขึ้นก่อน
เอาครับครับครับไปเลยกับมันไปเลยกับมัน
ตกติดเนี่ย
เดี๋ยวมันต้องเล่นมาครับ
ฮึบ
เดี๋ยวขอยิงก่อนไหมเฮียเอาไป
มันเงียบจังวะเงียบนะ
ฮึบ เอาปอนปอน
เฮ้ย
จบแล้วจบแล้วน่าจบแล้วเฮ้ยเมื่อกี้นี้มันจะเข้าไปครับ
ปอนปอน
อะไร
ขึ้นมาเฮ้ย
เฮ้ยกูยังรอดกูยังรอดกูยังรอดเย็ดเย็ดเย็ด
เฮ้ ย
มันจะมีหน้ามายิงมันยังมันสวนยิงเหรอ
ฮึบ
ฮึบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกตก
เดี๋ยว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 
มันยังสวนยิงวะเฮีย
มาเร็วลูก เออ
เอาเดี๋ยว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  ไปเดี๋ยว เรียกกระสุนจะหมดออกไปดีกว่า
ฮึบ โดดนะตอนนี้โดดนะ
ฮึบ
เฮ้ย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 เกือบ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 
เฮ้ยเหี้ยบอล เจ้ ย
นั่นหน้าก็ยิงกันวะเฮีย
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูกลับไป
ทุกคนระเบิดมือเนี่ยแม่งตั้งแต่เขา
กำลังอะ ได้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 
เชี่ยวโคตรเสียวอ่ะ เฮ้ยเยอะจ้าจ้าจ้า
ตกตก
กูขยับอุ้ยอุ้ย
เฮีย สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
เฮ้ย ยังอยู่ยังได้ยังได้ โอ้
เฮีย
กูจะกูจะ กูก็เสียว
จะได้ไหม
ข่วยคือยากจังวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันชูการอ๋อโคตรไกลเลย
เอาโอ้
เฮ้ยเฮ้ยกูได้กูได้กูได้
โอ้โหใกล้มากเฮีย
ฮึบฮึบ
ไม่น่ากูเลยตีหนึ่ง
สวย
อยู่ด้านหน้าจริงๆอ่ะ ก็แตกหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เห็นพุ่งวะ
โอ้โอ้โอ้
ขึ้นมา
กูถอยนะ
โอ้โอ้
ขึ้นมา
ผมก็ถอยผมไม่เห็นพุ่งเลยสัตว์
ดูดูดู เฮ้ย
ขึ้นมา
ยืดยืดอีก
หายละ
ไม่ยิงเลย
ยืดขึ้นไป
โยกปัตตภี
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มาสู้กันมาสู้กันชุบได้ชุบได้
ปอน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 กูติด ขยับเออขยับขยับ
ที่ยังมองไม่เห็นมันมันน่าจะมีสโคปทองแล้ว
ยืด
โยก
ยิงทะลุสโมกเลย
ยืด ยืด
เหี้ยนิดเดียว
เอ้ย ยืด ใจ
เฮ้ย
ไอ้เอา
เฮ้ยเหี้ยนิดเดียว
ยืด
ไม่โดดลงยัดกันแบงค์
เอ้ย ยืด
เออเดี๋ยวเราจะไปข้าง
ยืด
เหี้ยบอล
เฮ้ยมันขยับ
เฮ้ย
ยืด
กูขยับ
ยืด
ๆเฮ้ยมันชุบกัน
กูขยับกูขยับ
เอ้ย
ด้านล่างเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เออมันชุบกัน
มันยิงกันเสร็จแล้วเอ้ยแม่งด้านล่างเลย
เย
เหี้ยบอลบอลบอล
เห็น้ เห็น
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ยิงไม่ได้ว่ะตรงเนี้ยโอ้เมื่อกี้กูยิงมัน
เหี้ย
เออได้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 
เจ็บมากเลยอ่ะ
เกือบแล้ว
กูกูกูต้องเดินยิงด้านข้าง
เหี้ยจะได้ checkpoint อยู่แล้วเกือบ
มันจะบินแบงค์
ยิงก็ได้ พี่รู้มา เอาไปเลย
ใช่เหรอลงตรงนี้เหรอ
ใช่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ใช่ใช่แต่แม่งผิดทาง
อ๋อไอ้ที่เหลือสองตีแล้ว
กูโยกเฮ้ย
เฮ้ย
เหลือสองตีแล้วตีมึงกับตีเรา
กูขึ้นมาด้านบนกูขึ้นมาด้านบน
เฮ้ยเดี๋ยวกูยืดเดี๋ยวกูยืด
เจ็ดดาวแบงค์
เดี๋ยวกูยืด
ขึ้นมาขึ้นมา
ยืด
วงบีบว่ะเฮีย
เฮ้ย
เออ ไอ้เหี้ยกูเพิ่งเห็นไปไปเลยไปเลย
เฮ้ยเจอเจอ เออ
โอ้โหกระสุนลูกซองไม่มีจริงๆว่ะ
ยืด
นี่สัตว์ เล่นปืนกลสองกระบอกก็ได้
โอ้
เหี้ย
โอ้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 
เฮ้ยกูไปจุดไหนเนี่ยเฮ้ย
โอ้ โอ้
เหี้ยแล้วกูกลับไง
ดีเนาะไอ้จะเคลียร์หมดก่อนว่าสั้นมีที่นี้รอเสือกแน่นอนเมื่อกี้นี่
โอ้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 
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้
โอ้ โอ้ อืม
ไป
ลงมาแล้ว
มุมเรา
กลับเช็ค
แล้วก็กลับจุด save ยังไงวะ
สนุก
เออมันจะกลับยังไงเนาะ
จุดนี้เหรอ
รีละครดิ
อืม
พวกเราตรงกลางเลยอะ
อันนี้เหรอ
เฮ้ยอันนี้ชิปอันนี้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 ทองอีกอันนึง
ไม่ใช่
เหลือเหลือเหลือเดียวแล้วอ่ะ
ข้างบนปะ
เออเดี๋ยวตีเดี๋ยวละเนี่ยมันไม่
นี่นะข้างบน
teleport ไปร้อยเมตรไม่ได้
โอ้กระสุนลูกซองอยู่นี่ไง
ทำไมวะ
น่าจะเราจะน่าจะยังไม่คุยกับไอ้นี่
teleport
ตัวเดียวบอกว่าไอ้เหี้ย
มั้งเนี่ยตอนเข้ามาแรกๆเนี่ย
สองสองสอง
เอ้า
เหมือนมันเหมือนมันเสียเปรียบจำนวนไว้เหี้ย
เอ้า
ถ้ามีสองนี้เขาได้เปรียบไว้
teleport ไม่ได้
ไอ้น้อง
นะ ชนะแหละบอกแล้ว
มันมีเปล่าวะไอ้เหี้ย
เอ้ามันให้คุยด้วยเหรอ
ไม่เป็นแต่จะพลาด ไม่โดดมาละ มาทองตัวหนึ่ง
อะไรวะ
teleport ไม่ได้วะ
แย่วะ แย่วะ
เฮ้ย มันต้องมีวิธี teleport ดิ
เนี่ยกดตรง map อะมัน teleport ไม่ได้
เพื่อนเออไหนมันพังแล้วได้มันจะเป็นความพัง
โอ้โห
เบียดเบียดกับบาทาวอ่ะ
ออกเกม
ออกเกม
แต่กูยิงมีมุม
เหี้ยเอ้
เฮ้
ย
ยิงฟรีนะ
ย